ชื่อทีม Start for Wheel ครับ สวัสดีครับ ผมสตาร์ทครับภูวดลไกรทองสุขครับ ขับคันนี้ครับ น้องบูบี้ครับ
ครับสวัสดีครับผมดำรงบ่อพลอยครับขับคันนี้ครับรถบ่อพลอยงานช่างครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมประเสริฐอนุเวศครับ ขับฮีโร่ครับ ครับ ผมอาชีพทำเกษตรกร ทำฟาร์มกุ้ง ทำสวนยาง สวนปาล์ม ก็ชอบเอารถมาตั้ง อายุอย่างประมาณ 30 ก็เล่นมาเรื่อยๆ เที่ยวป่าอะไรไปนู่นนี่นั่นมา คือชอบเที่ยวป่า แล้วก็เลยก็ชอบแข่งบ้าง ชอบความท้าทาย
ผมขายวัสดุก่อสร้างครับรับเหมาก่อสร้างแล้วก็ทำสวนครับ ผมใช้รถ offroad ครั้งแรกในตอนทำงานก่อสร้างครับที่มันแบบมีเลนมีหลุมมีอะไรเงี้ยครับใช้ในการขนวัสดุก่อสร้างครับ ก็เอามาเริ่มทำจากรถขับ2ธรรมดาครับคันนี้ไม่ได้ขับโฟแล้วก็มาซื้อของใส่ทำเองนะครับโดยที่ก่อนที่จะรู้จักกับพี่สตาร์ทครั้งแรกที่เข้าป่าไม่ได้โทรชวนผมโทรชวนเพื่อนโดยผ่านผมผมก็เลยขอไปด้วยแล้วก็ไปโดยครั้งแรกที่ไปรถผมเป็นแค่ปีกนกยกสูงธรรมดา
ปีกนก
เข้าป่ากันนะครับแล้วก็ไปพังอยู่ในป่า แล้วก็ถึงขนาดต้องทิ้งรถปีกหักทิ้งไว้ในป่าเลยคืออันนั้นไม่ใช่เพราะอะไรเพราะผมเล่นเองโดยที่ความไม่มีประสบการณ์นะครับก็เล่นจนพังปีกนกหักก็ทิ้งไว้ในป่าแล้วพี่เขาก็อาสาพาไปส่งปีนี้เป็นปีที่3ที่รู้จักการขับรถ
ปีกหักปีกหัก
4x4 ครับปีนี้เป็นปีที่3ครับ
สีขาวก็หลักๆก็เครื่อง KZ เกียร์105 แล้วก็มี โช้คหลังโช้คหน้าทำใหม่ แล้วก็พวกเพลาพวกเฟืองอะไรเงี้ย ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเป็นอะไรไหนโตอะไรประมาณเนี้ยอ่าฮะวินก็ข้างหลังนู้นก็จิกกะปิ้น เพิ่งมาติดสนามนี้ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้ดีมาก
อันนี้จากเครื่องเดิมเป็น 5L ก็เปลี่ยนเป็น KZ ครับแล้วก็เกียร์ก็ของเดิมเป็นเซิร์ฟก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้เป็น 105 หมดแล้วครับ แล้วก็ชุดข้างหน้าก็เป็นคอยเพิ่งยกครับเพิ่งยกเปลี่ยนจากแหนบมาเป็นคอยส่วนตัวเครื่องตัวปั๊มก็ปั๊มเป็นของธงชัยดีเซลปั๊มเทอร์โบชุดนี้ก็ธงชัยดีเซลคนจัดให้หมดเลยนะครับส่วนช่วงล่างก็พี่สตั๊ดจัดให้ครับ winch ของผมเป็น winch เพลาเป็น M37 ครับเป็น winch เพลาช้าส่วนหน้าก็เป็น 8274 เฉพาะ body ครับส่วนไส้ในก็เป็นของจิกกะปินทั้งหมดครับ
ของผมนี่เดิมกว่าทุกคนเลย ผมเป็น step แบบบ้านๆทั่วๆไปเลยครับดูรถในอู่ได้ส่วนใหญ่ผมจะทำ step เนี้ย ก็คือหน้าสปริงหลังแหนบแค่นั้นเองครับเพราะผมจริงๆแล้ววาง concept รถ3คันเนี่ยนะไม่เหมือนกันเลย ที่ผมไปแข่งกันมาเมื่อก่อนเนี้ยหน้าแหนบหลังแหนบหน้าสปริงหลังแหนบหน้าสปริงหลังคอย เราอยากให้รู้ว่ารถแต่ละคันแต่ละแบบเนี่ยมันก็ใช้งานมันก็เที่ยวมันก็แข่งได้อย่างคันนี้ครอบคลุมมากครับไปได้ทุกอย่างเครื่องทั้ง3คันเป็นเครื่อง KZ นะครับเครื่องเนี่ยพื้นฐานเดียวกันหมดเป็นเครื่อง KZ 2เกียร์ผมใช้เกียร์105ไม่มีขยักไม่มีอะไรเลยครับดึงตรงๆเลยดันหน้าไปสุด2 high ดึงมาเป็น4 high ดึงมาอีกแก๊กหนึ่งยกหน่อย shift หน่อยเป็นว่างใช้ปั่น PTO ดันมาเข้าหาตัวสุดเป็น 4 low จบไม่มีกลไกอะไรทั้งนั้น winch ของผมเดิมทีปีที่แล้วผมใช้ วอนนะเปลี่ยนไส้เป็นจิกกะปิ้น2มอเตอร์แต่พอปีนี้ มี2มอเตอร์ทีมเดียว ป๋ามีจิกกะปิ้นผมต้องหลีกทางให้ <laughs> ก็เลยต้องเปลี่ยนเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่10เซียนรุ่นทีมเปิดให้ใช้ winch เพลา modify หรือว่า winch เพลาจรวด
คือเวลาขับแข่งเนี่ยความรู้สึกเนี่ยมัน ตื่นเต้น <laughs> ไม่เหมือนขับเข้าไร่เข้าสวนครับเข้าไร่เข้าสวนหรือเที่ยวป่าเนี่ยมันก็ไม่รีบไงไอ้พวกนี้มันมีเวลามีอะไรมาคับเรามีกฎกติกาอะไรเงี้ยมันก็บีบหัวใจ ถ้าถามผมจริงๆนะผมไม่ท้อนะ แต่ปีแรกก็คือไปก็ยังไม่มีประสบการณ์ไม่มีอะไรก็ไปแบบเขาไปก็ไปลองดู ก็ปีแรกก็ถือว่าก็ไม่ติด1 ใน 10ไม่ติดไปบ่อยๆ ก็เครื่องพังมั่งวินพังมั่งคนยังไม่ค่อยเป็นทั้งเนทั้งคนขับก็ ไม่ยังไม่คล่องยังไม่รู้ว่าสนาม1 2 3ยังไงนัก พอปีที่2ดีขึ้นมานิดนึงก็ยังติดอันดับ7เนาะอันดับ7 ก็ถือว่า
รวม
ถือว่าเราเนี่ยทีมเราเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาเยอะนะ พอปีนี้บอกว่าปีที่3อย่างน้อยไม่หลุดที่3ถ้าหลุดที่3ไม่ไปแล้ว
<laughs> นี่คาดโทษไว้ตั้งเป้าไว้เลย
ตั้งเป้าไว้เลย คือรถหนึ่งทำให้ดีลงทุนกันเยอะคันหมดหลายหลายแสน ใช่คือต้องตั้งใจแล้วไปงานนี้ ในคนที่ชอบดื่มต้องอยู่นะขอเวลาวิ่งห้ามดื่มนะ ถ้าเสร็จแล้วดื่มอะไรดื่มไป อย่านอนดึกทั้งเนทั้งคนขับทีมงานบอกเที่ยงคืนหยุดนอนเดี๋ยวเช้าพอเราหัวเราก็จะต้องวิ่งก่อนเขาใช่ไหมค่อนข้างดีอ่ะ พร้อมประสบความสำเร็จในนั่นแล้วรู้สึกว่า พอเราไม่แรงไม่มีดีกรีเยอะมันก็คือรถก็ไม่พัง การ service ก็ไม่มี นี่ก็ไม่เหนื่อยช่างก็ไม่เหนื่อยมันก็เลย ถือว่าเดินทางมาค่อนข้างดีค่อนข้างถูก แล้วทุก S ที่วิ่งกันก็ไม่ค่อยได้เสียไม่ค่อยโดนตัดแต้มไม่อะไรค่อนข้าง ไปได้ทุก S มี S6 S เดียวที่มันผิดพลาดไปหน่อย
ผมถือว่ามันเป็นการแข่งขันเป็นเกมกีฬาแต่ว่าผมกลับมาทำการบ้านว่าสิ่งที่เราแพ้ไม่ว่าจะเป็นแข่งเดียวหรือว่าแข่งทีมเพราะส่วนมากแข่งทีมเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบจะน้อยกว่ารายการแข่งเดี่ยวอย่าง2 ปีที่ผ่านมานะครับเราแพ้ยังไงเราก็มาปรับตัวที่คุยในทีมว่าพี่แพ้ลายอย่างนี้นะผมแพ้ลายอย่างนี้นะป๋าแพ้ลายอย่างนี้นะแล้วก็มาปรับปรุงแล้วก็มาวางแผนในหน้าสนามอีกทีนึงว่าเราสมควรจะวิ่งระดับคันที่เท่าไหร่เราสมควรจะวิ่งลายไหนอะไรเงี้ยครับส่วนมากจะเป็นการ ไม่ยอมครับส่วนมากจะพัฒนาขึ้นมากกว่าครับ
ก็อย่างที่บอกเลยครับแล้วถ้ารวมๆกันเนี่ยปีแรกเนี่ยแบบโหแค่ S แรกเลยครับ S แรกนี่ก็มีคนบอกว่าพวกมีคนให้คำนิยามพวกเราเนี่ย ว่าพวกเราเนี่ยขับรถกันดีนะแต่ แพ้หมวกกันน็อก เอา
เป็นสนาม
มันบีบมันตื่นสนามพอใส่หมวกกันน็อกเข้าไปไปอยู่ในเลบินทุกสิ่งทุกอย่างมันตุ๊บตุ๊บตุ๊บผมที่เครื่องพังเนี่ยนะครับแค่ S แรกเอง รถป่าลงบ่อไปพลิกนิดนึงแก้เกมมาได้พอ winch ขึ้นมา ได้ผมเห็นว่าล้อหน้าน่ะยางมันหลุดขอบอะครับ ผมกด winch เนี่ยก็ต้องใช้มือกดสวิตช์ใช่ไหมแต่ผมเอาขาเนี่ยเหยียบคันเร่งเบิ้ลเครื่องจนแบบ ชาร์จละลายครับ S แรก <laughs> ใช่พอมาปีสุดปีที่2ปีที่แล้วอย่างที่บอก เราก็ วิ่งกันมาดีก็ไปพลาด S สุดท้ายด้วยกันเรากำลัง service รถอะไร line sprint โดดไปก็ไม่มีใครคิดอยู่แล้วครับว่า line sprint จะต้องมี winch ใช่ไหมครับ พอไปวิ่งปุ๊บ ตึบ จมไปใน line sprint ไม่ได้กดเวลาครับ เรากดเวลาเราได้ที่3แค่กดเวลาแต่เราไม่ได้กดเวลาแต่ก็ยังดีเราล่วงไปที่7ปีนี้เราก็เอาข้อผิดพลาดของปีที่แล้วมาแก้ไขอย่างที่ป๋าบอกครับ 5S แรกเนี่ยบอกเลยครับถึงวันเสาร์เนี่ยเราไม่มีขึ้นหัวนะ แต่ 5S แรกเนี่ย เราไม่ DNF เลย คะแนนเรานำ เราก็มีความรู้สึกว่ามั่นใจ อย่างที่บอก S ที่6คืนวันเสาร์เราพลาด แม้กระทั่งมาวิ่ง S7 เช้าวันอาทิตย์เนี่ยครับ วิ่งได้5นาทีเนี่ยเรารู้ด้วยนะ ว่า S เนี้ยไม่มีใครทำคะแนนดีกว่าเราไม่มีใครทำเวลาดีกว่าเราอยู่แล้ว5นาทียังไงเราก็ขึ้นหัว S7 แต่ความรู้สึกอะครับ ทุกคนยังนั่งกันไปดูบ่อวินบ่อสุดท้ายอะ นี่บอกไม่เป็นไร เราทำให้ดีที่สุดเราได้ที่2ป๋าก็บอกว่าเอ้ารองแชมป์ก็ยังดี
เพราะว่าตอนวิ่ง S ที่ 6 จบกลางคืนที่ผิดพลาดกลับไปนะครับเราก็กลับไปนอนแล้วก็ไปคิดว่า โอกาสที่เราจะตีคะแนนกลับมาเนี่ยครับก็อย่างน้อยก็ต้องมีกับ 20-30 คะแนน ตีไว้อยู่ราวๆนี้ครับเพราะว่าคะแนนยังไม่ออกคืนนั้น
20 คะแนน 7 อันดับ
คะแนนมาออกตอนอีกทีตอนเช้าเพราะคืนนั้นแข่งจบกันตี 3แล้วก็มองดูจากบ่อวินมองดูจากอะไรแล้วโอกาสที่ทีมคู่แข่งอะครับ เขาจะ แปลกเนี่ยโอกาสพลาดสูง ก็เลยวิ่งก็คิดว่าวิ่งที่ S ที่7ตอนเช้ามาเนี่ยก็ไม่มีกำลังใจก็รู้แล้วกราฟ1 2 3เราต้องติดแน่ๆแต่ว่าที่1นี่แทบไม่มีโอกาสตอนนั้นยังไม่คิดเลยตอนวิ่ง
ไม่มีหวัง
S7 นะครับ พอวิ่ง S7 จบเนี่ยได้ที่1เนี่ยเราก็มาไล่ดูว่ารถจะขึ้นได้กี่คันก็รถขึ้นทั้ง24ทีมก็น่าจะขึ้นมาได้ทั้ง4คัน4ทีมซึ่งเราอยู่หัวที่1เราก็โอกาสที่จะบีบคะแนนให้อันดับที่เขาอยู่ที่1อยู่ครับลงมาเนี่ยยากยังไงก็ไม่ได้จนวิ่ง S สุดท้ายนะครับ ก็ยังไม่รู้จนว่า S สุดท้ายเนี่ย อันดับที่เขาได้ที่1อยู่อ่ะ ของมิตรภาพครับเขาขึ้นมาแล้ว ก็คิดว่าเขาได้แชมป์แน่ๆละก็เลยลองเพื่อนที่เป็นทีมงานด้วยกันครับส่งเวลามาให้ดูว่าตอนนี้เราวิ่งอยู่อันดับเท่าไหร่นะผมก็มานั่งคิดเวลาก่อนที่จะไปสตาร์ทก่อนจะไปขับรถวิ่งในสุดท้ายครับมาคำนวณเวลาดู
ต้องไล่คะแนนดู
S นั้นขึ้นมาแล้วได้4คันนะครับทีมมิตรภาพอ่ะเขาอยู่อันดับ3ก็ผมไล่กราฟคะแนนแล้วห่างกันอยู่แค่5คะแนน ถ้าเกิดผมขึ้น
ขึ้นหัว
หัวต้องขึ้นหัวเท่านั้นครับต้องขึ้นที่1เท่านั้นซึ่งผมก็มองลายมองอะไรมันก็ค่อนข้างยากแต่ว่ามันก็เหมือนเรามีกำลังใจแล้วว่าถ้าเกิดเราได้ที่1เนี่ย เราได้แชมป์
ที่หนึ่งของเอสสุดท้าย
คำว่าวิ่งได้ที่1และแชมป์เนี่ยกับวิ่งที่1แล้วได้ที่2เนี่ยความรู้สึกมันไม่เหมือนกันกำลังใจทุกอย่างมาพร้อมโอกาสเรามีครับสู้เพื่อโอกาสอ่ะ ก็จนว่าเราวิ่งมาแล้วก็จนทำจนได้ครับแล้วก็มันก็เหมือนกับ สิ่งที่เราทำมาวางแผนมามันก็ไม่ได้เสียอะไรเลยครับจากที่ว่าเราไม่เคยวิ่งได้ที่1ของ S เลย
ใช่
6S จนมาว่าเราวิ่ง 2S สุดท้ายนะครับมา
ได้ที่หนึ่งของ
ได้ที่ 1 2S สุดท้ายเนี่ยจนทำให้เราได้เป็นแชมป์ก็ถือว่าเราสู้ได้สุดแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ยน้ำตาแทบไหลครับ
โดดเฮฮา
ไม่เคยคิดเลยนะครับว่า อย่างเราไปแข่งปีแรกปีที่2เนี่ยจนมาปีที่3เนี่ย เราไม่ได้มองทีมอื่นๆว่า เขาไม่มีการพัฒนาไม่ใช่ว่าเราพัฒนาอยู่ทีมเดียว วันแรกที่เข้าไปในสนามแข่งเนี่ยโหมองเหมือนกับว่าทุกทีมนี่พร้อมที่จะขึ้นที่1ได้กันหมดทุกทีม จนพอมาเริ่มวิ่งในวันแรกวันที่2เราก็มองเป็นว่าตอนนี้ใครคุมเกมได้ดีกว่าใครวางแผนได้ดีกว่า เพราะว่ามัฒนารถเหมือนกันทุกคนทีมแต่ละทีมนี่แต่ละคนมาเต็มหมดครับ ก็ ถามว่าความรู้สึกยังไงก็สุดจริงๆพี่มันหมดแล้วครับหมดที่ว่าจะพูดแล้วอะ
ถ้ารู้ว่าแชมป์นะคือรู้ก่อนที่รถจะเข้าเส้นชัยแล้ว เพราะทีมมิตรภาพเขาวิ่งอยู่เท่าไหร่นะประมาณ8 ฝาหรือ9เลยเนี่ย แต่ผมไปคุยบอก เฮียตีเขาเลยคุยพวกกันอ่ะบอกเฮียตีถ้าผมวิ่งต่ำกว่าเฮียตี
เราแชมป์
นาทีนะผมแชมป์นะถ้าผมวิ่งไป9ฝาไป10เฮียตีก็เป็นแชมป์ พอเด็กมันบอกปุ๊บพอผมวิ่งคันแรกพอวิ่งไปปุ๊บเด็กมันกดเวลาใช่ไหมพอถึงเวลาแล้วคันหลังมาถึงปุ๊บมากดเวลามันได้7กว่าไงประมาณ 7เนาะ
7 นาที 7 นาที
7 เฮเลยอะเฮแล้ว
เราเฮกันเลย
แต่ความรู้สึกของเป็นแชมป์เนี่ย มันดีใจเนาะมันดีใจนะ <laughs> มันรู้สึกว่าเอ้ย
คนลุก
เราพยายามแล้วเราทำได้เนี่ยมันเราคิดว่าเราหนึ่งใน20ทีมอ่ะ นะทุกคนก็โอเคนะดีใจนะ
อย่างที่บอกกันไว้ครับว่าทุกทีมที่เขาได้แชมป์10 เซียนมาเนี่ย ไม่มีใครไปแข่งต่อเลยในปีต่อไปหยุดกันหมดเลย แต่ ผมอย่างป๋าบอกว่า ถ้ามีแรงก็ยังไปแต่ผมคิดว่าปีหน้าก็ไปอยู่แล้วเพราะว่าปีนี้เราแข่งกันพฤศจิกาเรื่อง สถานการณ์โควิด แต่ปีหน้าก็น่าจะกลับมาปฏิทินเดิมของ10 เซียนน่าจะมาช่วง พฤษภามิถุนาเพราะนั้นก็ยังไปกันได้อยู่ครับผม ส่วนตัวก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้า พรุ่งนี้แหละครับไม่ใช่อาทิตย์หน้า จะ ลงไปใต้ที่สุราษฎร์ครับผมนะฮะแล้วก็กลับมาก็มีเตรียมรถต้นปีสนามแรกก็เป็นของเฮียตีมิตรภาพที่เมืองกาญแล้วก็นั่นแหละครับจะ10 เซียนปีหน้า ไปแน่นอนครับ
ก็ตอนนี้ยังครับเพราะว่าต้องคงกติการถไว้ ไป10เซียนเพราะว่าถ้าเกิดเราจะไปทำรถเปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่นนะครับ พอถึง10เซียนเราไม่มีเวลาที่จะกลับมาทำแล้วก็ต้องปล่อยสภาพนี้ครับแล้วก็ตอนนี้ก็โครงงานแข่งก็น่าจะยังครับก็น่าจะมีกลางเดือนมกราหรือก็ช่วงนี้ก็เที่ยวป่าตาดนะครับผมสายเที่ยวป่าอยู่แล้วครับ
อ๋อรถผมคงไม่ต้องทำอะไรอ่ะมันก็ไปงานนี้ก็ไม่มีเสียหายไม่มีเป็นไร ก็คงไม่ได้ทำคงเดิมๆอ่ะไว้เดิมๆก็ถือว่า ผมก็ว่าก็น่าจะเต็มร้อยแล้วนะรถอ่ะมันคงไม่มีอะไรที่จะต้องปรับปรุง มากกว่านี้หรอกกับเดี๋ยวมกราก็อาจจะเมืองกาญจน์สนามต่อไป
ขอบคุณทีมงานทุกคน อย่างป๋าอย่างพี่ตั๊ดแล้วก็ครอบครัว แล้วก็ FC เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็คนที่อยู่ในกลุ่ม offroad ที่ว่าไปเที่ยวป่าด้วยกันอะไรด้วยกันเนี่ยครับ แล้วก็คอยตามเชียร์ผมกันไม่ว่าจะอยู่ถึงตราดอยู่จันทร์ก็ยังขับรถไปเชียร์กันถึงขอบสนามก็ต้องขอขอบคุณ ทีมงานทุกคนแล้วก็ FC ทุกคนด้วยครับ
ก็ไม่มีอะไรก็อาจจะขอบคุณขอบใจน้องๆในทีมงานกับเนกับช่างกับเพื่อนที่ไปเชียร์ที่สนามกับส่งแรงใจไปเชียร์ แล้วก็ที่ไปมาก็เดินทางแล้วกลับมาก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ราบรื่นด้วยดีแล้วก็ได้แชมป์มาด้วยก็ถือว่าโชคดี
ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ รุ่นพี่หรือว่าเพื่อนที่ให้คำปรึกษาในแต่ละเรื่องเพราะอย่างบอกเลยว่าไม่มีใคร ถนัดทุกอย่างนะเราใครถนัดช่วงล่างใครถนัดอย่างแม้กระทั่งเรื่องวินเรื่องระบบไฟก็น้ำคนซ่อมวินก็เป็นคน ที่ บอกให้ ว่าไฟต้องอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรประมาณนั้นใช่ครับก็คือขอบคุณเพื่อนๆนักแข่งทุกคนครับ เพื่อนๆทุกทีมที่ ร่วมแรงร่วม หรือว่าเชียร์กันบอกกันเพราะว่าพวกเราเนี่ยไปแข่งงานเนี่ยฮะ เราเป็นเพื่อนกันฝากไว้ว่าทุกทีมเนี่ยคือเป็นเพื่อนกันนะครับ ผมถือว่าทุกทีมทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นพวกเป็นพี่น้องกันเราไปเจอกันในป่าเนี่ยมันทีมอื่นกลุ่มอื่นขวางทางอยู่ถ้าเราไม่ช่วยเขาออกไป เราก็ออกไปไม่ได้เหมือนกันครับเวลาเราไปแข่งเนี่ยผมถืออย่างเดียวเลยครับ เราแข่งกันเฉพาะตอนที่ เราใส่หมวกกันน็อกขึ้นไปขับรถอยู่ในริบบิ้นนั่นนะครับเราคือคู่แข่งกันแต่หมดเวลาจากนั้นพวกเราคือเพื่อนกันครับ